ผมปฏิเสธฮะไม่มีทางครับรับสารภาพคืออะไรฮะ
แล้วข้อหาตำรวจเขาตั้งอะไรบ้างครับ
ข้อหาตำรวจตั้งอะไรน่าจะเป็น
ส่วนใหญ่เป็นพรบความสะอาดพรบ
อะไรบ้างนะ พรบฉุกเฉินด้วย
ถ้าเราปล่อยให้มีการแก้ไขมาตรา 112 เมื่อไหร่ นี่คือบันไดขั้นแรก เขาจะเดินนำไปสู่เป้าหมายคือการล้มล้างสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน
ก่อนหน้านี้ นะครับมีคนบอกว่าอุ้ยม็อบอ่อนไปแล้วหลังจากสิ้นปี 2563 ผมบอกโอ้เดี๋ยวมาอีกหลังวันที่15มาแน่แล้วคนต้องมีคนเร่งปฏิกิริยาโอ้โหมาจากไกลเลยดูไบจากนั้นธนาธรโผล่ม็อบตามเลย นะฮะแต่สิ่งที่อานนท์โดนตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดเมื่อไหร่เกิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับคดีมาตรา 112 เนี่ย การชุมนุมเนี่ยที่โดนกันเป็นแถวเนี่ยแล้วก็มีอะไรนะฮะมีไผ่ดาวดินมีเอมมี่ที่โดนคดีที่ไปมอบตัวเนี่ย นะครับ ก็เป็นคดีเดิมที่ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับในขณะที่ นะครับทางหมอวรงค์ก็ทนไม่ไหวในฐานะประชาชนก็ไปแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 112 กับธนาธรเพิ่มเติมทำแคมเปญขึ้นมานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะ ฮะสถานการณ์ที่ เรียกว่าเป็นสถานการณ์ร้อนๆนะครับที่กำลังเกิดขึ้น นะการกล่าวหาของอานนท์นำพานะฮะที่กล่าวหาว่ามี พระยุรญาติของในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับได้ออกมีการเคลื่อนไหว นะครับเรื่องของมาตรา 112 เดี๋ยวมาว่ากันนะครับเรื่องหนึ่งเรื่องของ <coughs> ประเด็นที่สำคัญ นะครับเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 112 มีการเคลื่อนไหวของหมอวรงค์เดชจิตวิกรมนะครับเพื่อทำแคมเปญนะครับ สนับสนุนมาตรา 112 แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เข้ามาทำอะไร
มารับทราบข้อกล่าวหาครับ
เบื้องต้นเนี่ยข้อกล่าวหาเราจะปฏิเสธหรือรับสารภาพ
ผมปฏิเสธฮะไม่มีทางครับรับสารภาพคืออะไรฮะ
แล้วข้อหาตำรวจเขาตั้งอะไรบ้างครับ
ข้อหาตำรวจตั้งอะไรน่าจะเป็น
ส่วนใหญ่เป็นพรบความสะอาดพรบ
อะไรบ้างนะ พรบฉุกเฉินด้วยคดีนี้
อ่า ครับผม
น่าจะเป็นเหตุจากการที่จัดกิจกรรมซ้อมต้านรัฐประหารนะครับ
ที่ไหนยังไง
ห้าแยกลาดพร้าว
ครับ
มันเยอะมากพี่ตอนนี้คดีมันเยอะเยอะมากจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนครับ
ใช่คือที่ตอบว่าไม่รู้นี่คือไม่ได้กลัวนะไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริง เยอะมากหลายคดี
มันเยอะมากต่อเดือนนี้รายงานตัวกัน7-8 รอบ
แล้ววันนี้เราเตรียมตัวมายังไง ในเรื่องของการที่จะมาชี้แจงหรือให้ปากคำกับตำรวจ
อ๋อก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแล้วก็ให้การเป็นหนังสือครับสู้ในกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมต่อไป
ลองขยายความในเรื่องของไอ้การที่จะชี้แจงในหนังสือคืออะไรฮะ
ก็ปกติการทำให้การให้การมีคำให้การปากเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็คำให้การเป็นหนังสือใช่ไหมครับโดยปกติเนี่ยคดีที่โดนละเมิดสิทธิ์คดีนี้มันเขาเรียกเป็นคดียุทธศาสตร์นะครับคดียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับ การโดนฟ้องคดีปิดปากหรือ SLAPP case นะครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้คดีมันก็เป็นต่อสู้แบบยุทธศาสตร์เหมือนกันต่อสู้โดยหลักการสิทธิมนุษยชนต่อสู้โดยหลักคิดต่อสู้โดยหลักกฎหมายต่างๆการตีความ ในเจตนารมณ์ต่างๆในมุมมองต่างๆเพราะฉะนั้นมันเป็นการสู้กันที่ทำเป็นยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเวลามันโดนทั้งหมดเวลาสู้มันก็สู้ทั้งหมดนะครับก็เลยต้องให้การเป็นหนังสือนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็ ง่ายในการจัดการเพราะมันมีหลายคดีครับ
วันนี้ก็หมายความว่าเราจะไม่ได้ให้การกับพนักงานสอบสวน
ให้การครับก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็มา รับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้วก็แจ้งไปว่าจะให้คำให้การเป็นภายในเป็นหนังสือภายในกี่วันกี่วันก็จะ ให้การไปแจ้งไป
ทุกคนในคดีนี้ มีทิศทางและสอดคล้องกันในเรื่องของคำให้การกับ
แน่นอนครับเพราะว่าเป็นคดียุทธศาสตร์ครับคดีที่เขาเล่นมาเป็นทั้งแผงเหมือนกันเราก็สู้กันทั้งแผงเหมือนกัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเท่าที่เราติดตามความเคลื่อนไหวของคนเหล่านี้ชัดเจนว่าเขาอ้างปฏิรูป แต่เนื้อความจริงๆที่พวกเขากำลังกระทำนั้นคือการล้มล้างสถาบัน ใช้คำว่าปฏิรูปให้ฟังดูแล้วสวยหรู และสิ่งที่ผมต้องย้ำกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรับทราบไว้ว่า ถ้าเราปล่อยให้มีการแก้ไขมาตรา 112 เมื่อไหร่ นี่คือบันไดขั้นแรก เขาจะเดินนำไปสู่เป้าหมายคือการล้มล้างสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน และยังมีบางสิ่งบางอย่างที่พี่น้องประชาชนทั่วไปตามไม่ทัน เนื่องจากว่าหลักของกฎหมายอาญานั้น กฎหมายที่แก้ไขและเป็นคุณมันจะถูกย้อนหลังทั้งหมด สิ่งที่พวกเราจับความได้ว่าพวกนี้มีเจตนาเพื่อนำไปสู่การล้มล้างความผิดนะผมย้ำนะฮะ การแก้ไขมาตรา 112 ครั้งนี้เพื่อนำไปสู่การล้มล้างความผิดมาตรา 112 ของนายธนาธรและพวก ซึ่งคำว่าพวกนี้มีหลากหลายนะ ตั้งแต่บางคนที่ถูกดำเนินคดีไปแล้ว และหลายๆคนอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดี และนายธนาธรเองขณะนี้ถูกดำเนินคดีไปบางส่วนและพรุ่งนี้เราจะไปดำเนินคดีเพิ่มเติม เท่ากับว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นนำไปสู่การที่เรียกว่าล้างความผิดมาตรา 112 ผมจึงอยากจะย้ำกับพี่น้องประชาชนว่าพวกเราพรรคไทยภักดีฮะ ขอยืนยันว่าพวกเราจะคัดค้าน การแก้ไขมาตรา 112 ให้ถึงที่สุดฮะ
พอดียายเห็นด็อกอะค่ะ ด็อกปิยบวยที่จบกฎหมายมาจากแถวประเทศยุโรปอะค่ะ เขาบอกว่า พระมหากษัตริย์สามารถใช้กฎหมายหมิ่นประมาทคุ้มครองได้เหมือนบุคคลธรรมดา ยายซึ่งไม่ได้จบกฎหมาย ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ก็เลยอยากรู้ว่ามันได้จริงเหรอ ยายก็ได้ข้อสรุปมาดังนี้ค่ะ อันดับแรก พระมหากษัตริย์หรือประธานาธิบดี เป็นประมุขของประเทศค่ะ ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ในเมื่อไม่ใช่บุคคลธรรมดา จะใช้กฎหมายคุ้มครองได้เหมือนบุคคลธรรมดาจริงหรือเปล่านะ ก็สงสัยต่อไปอีกค่ะ ก็ได้คำตอบมาแบบนี้ค่ะ สำหรับกฎหมาย 112 ที่อยากจะยกเลิกกันนักหนา เขาว่าไว้อย่างนี้ค่ะ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จะต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ถึง 15 ปี ซึ่งการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขของประเทศเนี่ยนะคะ มันเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐในประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ซึ่งความผิดของบุคคลธรรมดาทั่วไปเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐไหม ไม่เกี่ยวค่ะ บุคคลธรรมดาหมิ่นประมาทกันไปก็ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ แต่การหมิ่นประมาทประมุขของประเทศมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐ อันนี้มันก็ต้องใช้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้วค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญว่าทำไมถึงใช้ กฎหมายหมิ่นประมาทคุ้มครองพระมหากษัตริย์เหมือนบุคคลธรรมดาไม่ได้ ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ไม่สามารถฟ้องร้องใครได้ค่ะ นี่คือเหตุผลสำคัญที่จะต้องมีกฎหมายมาตรา 112 เอาไว้ปกป้องพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ ไม่ให้ใครมาดูหมิ่นดูแคลนหรืออาฆาตมาตร้ายค่ะ เพราะท่านฟ้องร้องใครไม่ได้นะคะ ส่วนที่ด็อกปิยบวยให้เหตุผลว่าถ้ายกเลิกมาตรา 112 จะเป็นการช่วยรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ไปโกหกคนหน้าโง่ที่หลงเชื่อเถอะค่ะ รับรองได้ว่าถ้ามีการยกเลิกมาตรา 112 บรรดาทรราชปลดแอกทั้งหลายก็จะระดมผีดิบไร้สมองไร้จิตสำนึกไร้จิตวิญญาณ มาฟ้องร้องพระมหากษัตริย์อย่างมโหฬารด้วยคำกล่าวอ้างด้วยการใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรงค่ะ เพราะฉะนั้นยอมรับมาซะดีๆค่ะ ว่าการยกเลิกมาตรา 112 คุณไม่ได้ต้องการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่หวังผลตรงกันข้าม หลอกคนหน้าโง่ด้วยกันเองเนี่ยค่ะ แต่หลอกคนไทยทั้งประเทศที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ไปดูปรากฏการณ์และก็นำมาวิเคราะห์นะที่น่าสนใจนะครับก็คืออานนท์นำพาได้โพสต์ข้อความบอกว่าเอาละขอเล่าข่าวให้ฟังความจริงที่ ไม่เชิงเป็นข่าวร้ายเสียทีเดียว แต่เป็นข่าวที่พวกเราราษฎรควรจะต้องรับรู้รับทราบร่วมกัน นะครับเมื่อช่วง ปลายเดือนที่แล้วมีตำรวจ ไปขอหมายจับนะครับคดี 112 แต่ศาลไม่ออกให้ เพราะเห็นว่าพวกเรายังคงทำตามเงื่อนไข ได้รับหมายเรียกก็ไปตาม หมายถ้าไม่ได้ไปก็จะมีหนังสือเลื่อนให้ทนายความนำไปมอบพนักงานสอบสวนแต่ มีคนไม่พอใจ อยากให้ศาลขังพวกเราที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมด ขัง นะฮะพอไม่ให้พวกเราออกมาพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับมิตรสหายท่านหนึ่งเล่าว่าตอนที่ศาลถูกกดดันอย่างหนัก กาจจะแบกรับความกดดันไม่ไหว นะครับล่าสุดญาติของ ในหลวงนะครับรัชกาลที่10และเป็นคนสนิทว่างั้นเลยนะ ได้ออกมาเรียกร้องให้ศาลขังราษฎรด้วยมาตรา 112 แม้มันจะไม่มีการพิจารณาคดีก็ตามนั่นคือมีคนแจ้ง ไปแจ้งความไม่ให้ประกันขังไปเรื่อยๆ โดยไปกดดันศาลว่าศาลไม่ควร ไปใช้สิทธิประกันตัวและยุยงให้คนดำเนินคดีกับศาลอีกต่างหาก นะครับ เราจะตีความปรากฏนี้อย่างไรจะให้เราตีความว่านี่คือการส่งข้อความอ้อมๆจากในหลวงรัชกาลที่10ผ่านทางญาติคนนั้นได้หรือไม่ นะครับถ้าใช่ก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญ อีกครั้งซึ่งครั้งนี้เป็นการกดดันไปที่ศาลโดยตรง มิตรสหายเล่าต่ออีกว่าหลังจากนี้จะมีการออกหมายจับคณะราษฎรด้วยมาตรา 112 และไม่ให้มีการประกันตัวก็เข้าใจได้ว่าศาลได้แบก ภาวะความกดดันนั้นไม่ไหวแล้ว นะครับเล่ามาถึงจุดนี้คงไม่โกรธศาลเพราะท่านคงรับภาวะกดดันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับจะเพราะปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ทั้งการใช้ความรุนแรงจากตำรวจในการจับกุมและกระบวนการ ขยายวงกว้างแจ้งข้อกล่าวหาการเล่นงานคนที่ ยืน ฝ่ายราษฎรอย่างหนักหน่วงก็เพราะพวกเขา มองว่าฝ่ายราษฎรไม่สามารถแสดงพลังกดดันในช่วงนี้ได้ เขาประเมินว่า ช่วงนี้พวกเขาไม่สามารถชุมนุมกดดันมีพลังใหญ่เหมือนปีที่แล้วได้ จากวันนี้ไปขอให้ทุกคนนะมีสติรับมือการใช้อำนาจในและนอกกฎหมายทุกรูปแบบ และตอบโต้การกระทำนั้นสมควรโดยยึดหลักไม่ใช้ความรุนแรงและยืนหยัด ให้ผ่านช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปให้ได้ยืดระยะไปให้ได้เมื่อถึงเวลาเราจะออกมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อไป และสู้สมศักดิ์ศรีของความเป็นคนที่เท่าเทียมกับพวกมัน เชื่อมั่นและศรัทธานะฮะทานอานนท์นำพาเขียนเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ 2564 ในเชิงงานวิเคราะห์ <coughs> คนก็บอกแล้วโอ้โห มีการไปกดดันศาลมีญาติของในหลวงไปกดดันศาลก่อนหน้านี้1วันเกิดอะไรขึ้น ท่านใหม่ฮะ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลตั้งคำถาม8ข้อกับศาลกับตุลาการนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจับแล้วปล่อย นะครับพอจับแล้วปล่อยเสร็จผู้กระทำความผิดก็มากระทำความผิดซ้ำๆ นะครับแล้วก็เป็นปัญหาท่านใหม่ก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่านปฏิญาณตนมาแล้วทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นทำไมถึงปล่อยให้มีการทำแบบนี้ประชาชนทนไม่ไหวแล้วแบบนี้ปล่อยแบบนี้ศาลเจตนาให้มีการกระทำความผิดหรือเปล่า นี่คือคำถามของท่านใหม่ อานนท์ก็เอาไป วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เอาไปมองแล้วก็บอกสิ่งที่อานนท์บอกเราเห็นได้ชัดทันทีเลยก็คือ 1. เขารู้ละ <laughs> ว่าศาลเนี่ย จะไม่ให้การประกันตัวอีกต่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นละ 2. เขาอ้างว่าเขาจะชุมนุมโดยสงบซึ่งไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งปรากฏว่าตลอดระยะการเวลาการชุมนุมนั้นมีการปะทะมากกว่า5ครั้งมีการปาระเบิดนะครับ เกิดขึ้นอย่างน้อย3ครั้งมีการจับกุมราษฎร นะครับ ที่อ้างตัวเป็นแกนนำอ้างตัวเป็นกาดไปมากกว่า200คดี นะครับที่เกิดขึ้น นะสิ่งที่เราเห็นอีก นะครับมีการส่งสัญญาณนะบอกว่าในหลวงผ่านส่งสัญญาณไปจริงนี่คือสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาพูดไปปลุกระดม เด็กที่ไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดมองภาพเป็นนกาทีฟหรือเป็นลบ ในขณะเดียวกันคำถามของท่านใหม่ก็เป็นคำถามที่ถูกถามขึ้นมาตกลงเป็นอะไรประชาชนก็ถามไงทำไมมันจับปล่อยคดีอื่นโดนคดีเดียวติดคุกไปหมดแล้วลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยโทษน้อยกว่านี้ติดคุกยาวไปแล้วนะครับแต่ทำไมคดีนี้มาตรา12มาตรา116นะครับมาตรา13ก่อการกบฏเนี่ยนะฮะยุยงปลุกปั่น เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐทำไม ยังคงมีการจับแล้วก็มีการปล่อยให้ประกันตัวอย่างไม่มีคืออย่างมีเหตุผลแต่มันเยอะไปอะไรเงี้ยกลับมาก่อเหตุซ้ำๆๆๆจนประชาชนรำคาญทำโพลมาหลายต่อหลายครั้งนะประชาชนเบื่อหน่ายม็อบนะครับเนี่ยคือปรากฏการณ์ ในเชิงงานสังเคราะห์คงเห็นนะครับว่าตอนนี้อานนท์แกนนำอย่างอานนท์รู้ตัวสิ่งที่เราเห็นเชิงสังเคราะห์อันหนึ่ง เราเห็นการเคลื่อนไหวของอานนท์น้อยลงเราเห็นอะไร สังเกตไหมฮะโดนคดีมากเข้ามากเข้าอานนท์ก็เป็นอะไรทนายความโดนถอนใบอนุญาตทนายความอยู่ระหว่างการ ทำเรื่องนะครับแก้ตัวเพื่อถอนใบอนุญาตอานนท์ก็จะมีการประกอบวิชาชีพลำบากล่ะ นะครับแล้วก็ตอนนี้คดีที่อานนท์มีทั่วประเทศหลายๆจังหวัดเลยล่ะนะฮะเชียงใหม่ก็มีล่าสุดอานนท์ก็โพสต์มีคดีขึ้นที่เชียงใหม่อีก นะครับแล้วก็อานนท์ก็ได้ข่าวว่าจะมีการถอนการประกันตัวอ้างว่าคนนั้นอ้างว่าคนนี้มิตรสหายนะครับบอกว่าจะถอนการประกันตัวแล้ว ทำไมอ่ะ นะฮะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น นะครับ พอหุ้นส่วนสังเกตให้ดีฮะ พอเกิดการแตกกันของพรรคเพื่อไทย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นชัดเจนเลย นะครับสิ่งที่ตามมานะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือว่า คนที่คุมนะแกนนำม็อบมันจะมีสองฝ่ายนะฝั่งเสื้อแดงคุมชุดหนึ่งฝั่งเสื้อส้มคุมชุดหนึ่งพอชุดที่คุมฝั่งเสื้อแดงแตกกำลังเปลี่ยน ท่าทีเปลี่ยน นะตอนนี้ไอ้พวกที่เคลื่อนไหวตอนนี้อย่างโตโต้เนี่ยเป็นผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่เดิมก็คือเป็นคนของธนาธรนั่นแหละนะนั่นหมายความว่าเกมกันตอนนี้เป็นยังไงฝั่งที่แตกออกมานะจากพรรคเพื่อไทยนะก็มีกลุ่มเจ๊หน่อยแตกออกมาทำให้ท่าทีต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนไป และแกนนำต่างๆนะครับที่เคลื่อนไหวตอนนี้ก็เป็นฝั่งเสื้อส้มมาโดยส่วนใหญ่ฝั่งสีส้มแต่ฝั่งสีแดงก็เริ่มไม่เคลื่อนไหวแล้วเริ่มเบาลงและก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันชักไม่ใช่แล้ว ท่านใหม่ก็มองในฐานะประชาชนคนธรรมดานะครับจริงๆแล้วบอกโอ้ยส่งสัญญาณในนามราชการที่ในหลวงไม่จำเป็นอ่ะ ไม่จำเป็นเลยนะ ถ้าใครเข้าใจหลักการปกครองในระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขก็ไม่มีความจำเป็น อย่างที่ผมเรียนอย่างนี้นะฮะก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองมีความจำเป็นที่รัฐบาลต้องเดินเกมกวาดล้าง ก่อนหน้านี้ นะครับมีคนบอกว่าอุ้ยม็อบอ่อนไปแล้วหลังจากสิ้นปี 2563 ผมบอกโอ้เดี๋ยวมาอีก หลังวันที่15มาแน่แล้วคนต้องมีคนเร่งปฏิกิริยาโอ้โหมาจากไกลเลยดูไบจากนั้นธนาธรโผล่ม็อบตามเลย นะฮะแต่สิ่งที่อานนท์โดนตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดเมื่อไหร่เกิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับคดีมาตรา 1-2 เนี่ย การชุมนุมเนี่ยที่โดนกันเป็นแถวเนี่ยแล้วก็มีอะไรนะฮะมีไผ่ดาวดินมีเอมมี่ที่โดนคดีที่ไปมอบตัวเนี่ย นะครับ ก็เป็นคดีเดิมที่ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับในขณะที่ นะครับทางหมอวรงค์ก็ทนไม่ไหวในฐานะประชาชนก็ไปแจ้งข้อกล่าวหา มาตรา 1-2 กับธนาธรเพิ่มเติมทำแคมเปญขึ้นมานะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะ นะครับ สนับสนุนมาตรา 112 ให้คงอยู่นะครับพรรคการเมืองนะฮะอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยก้าวหน้าหรือก้าวไกลของเขาเนี่ยนะชื่อแปลกๆเนี่ยก็ปรากฏว่า ก็โดนยื่นยุบพรรคเขาก็ไม่พอใจดร.ณัฐพลโตประยูร นะครับก็ด่ากันไปด่ากันมานะก็เรื่องของมาตรา 112 เนี่ยเป็นหลัก ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆคือ 1 แกนนำเริ่มรู้ตัวละกำลังจะเข้าคุกละ นะครับรู้ตัวละนะเพราะการกวาดล้างกำลังเกิดขึ้น 2 เขาเห็นสัญญาณพอเห็นท่านใหม่พูดปุ๊บก็กลัวแล้วว่าเอางานนี้ เข้าคุกแน่นอน 3 ที่ท่านเห็นที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยศาลมีความยุติธรรมก็เข้าใจศาลนะถ้าจะเอาเข้าคุก นะฮะ จำได้ไหมฮะ หุ้นส่วนที่ผ่านมาคนเหล่านี้ อ้างทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมไม่ยอมรับคำพิพากษาหรือคำตัดสินของศาล วันนี้ท่าทีเขาเปลี่ยนไปเห็นไหม เห็นไหมไม่ยอมรับคำตัดสินของศาล บางคนถามผมอยู่เสมอ ว่าทำไมจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย ผมก็บอกความชอบธรรม ทุกคนอ๋อ ตอนนี้ชอบธรรมไหม ตัวเขาเองก็ยอมรับเห็นไหม และผมเคยเรียนย้ำมาโดยเสมอนะจตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสเกื้อเหวง โตจิราการ นะครับวีระมุสิกพงศ์เคยเป็นสสเคยเป็นรัฐมนตรีอลิสมันพงษ์เรืองรองเคยเป็นมาหมดละสสรัฐมนตรี เจ๋งกว่าพวกนี้เยอะ และพวกเนี้ย วัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญาตอนนี้แกนนำมันเริ่มมีปัญญาละมันเริ่มมาไปไม่รอดละเริ่มโดนบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้า มันเหมือนกับ โดนล้อม โดนเสือล้อมล่อมันล้อมล้อมเสร็จก็ค่อยๆจะกินละ รู้ตัวตัวเองไม่รอดละ ประเด็นที่ถามหุ้นส่วนคือตอนนี้เขายอมรับไหมว่าศาลยุติธรรม และเขายอมได้ว่าคดีที่เขาทำกันรวมกันทั้งหมดเนี่ยมากกว่า200คดีมันเกิดจากกรรม กรรมที่มันเกิดจากการกระทำ ผมเคยเรียนย้ำว่ามันสั่งการมาจากดูไบ นะครับผ่าน นะเจ๊สมพร ผ่านเสี่ยไก่สิ่งที่ตามมาคืออะไร ไล่เนี่ยดูไบเจ๊สมพรโดนหมดเลยไหมมากันลูกหลานโดนเป็นพรวน พอไล่เกมแบบนี้มาปุ๊บไอ้พวกนี้มันแค่พวกที่อยู่ในประเทศ ไอ้พวกสมศักดิ์เจียมธีรสกุลประวินโอ้ยพวกนี้หางเลขหางแถว นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์นะตอนนี้แกนนำกำลังกลัวกลัวติดคุกแล้วรู้แล้วว่าศาลมีความจำเป็นจะต้องทำและศาลจำเป็นจะต้องจำใจทำเลยนะ เพราะอะไรโอ้กระทำความผิดซ้ำๆประชาชนก็โวยวายท่านใหม่ก็ไม่พอใจมันเกิดอะไรถึงขั้นจะแจ้งจับศาลละ ศาลก็จำเป็นน่ะ จำเป็นน่ะ ต้องเข้าใจศาลด้วยนะ แต่หลักเหล่านี้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว หลัก จับปล่อยสาวผู้บงการและเปิด ยุทธการไตรลงเกมนี้จึงจะสิ้นสุดในเวลาอันสั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จริงๆคำว่านิยามของความพอเพียงอ่ะผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะ ลองปัดขวาไปครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปดู ในนั้นมีพูดอยู่การพอเพียงคือไม่ใช่ได้สั่งให้มึงจนนะ การพอเพียงคือพอใจในสิ่งที่ตนเองมีฟังให้ดีพอใจในสิ่งที่ตนเองมีเพราะฉะนั้น คนรวยกับคนจนพอเพียงไม่เท่ากัน และการพอเพียงไม่ได้หมายความว่าสั่งให้คุณหยุดพัฒนาความคิดและความสามารถตนเอง มันอยู่ที่คุณครับถ้าคุณอยากมีเงิน ไม่อยากจนเหมือนเดิม ก็จงพัฒนาทักษะของตนเองอย่าโทษคนอื่น ให้ดูตนเองก่อนว่าตนเองทำดีหรือยัง ผมก็ไม่ได้เป็นคนมีฐานะทางต้นทุนทางการเงินที่ดีนะ พ่อแม่ก็ไม่ได้รวยครับผมส่งตัวเองเรียนจบปริญญาตรีอ่ะ แล้วก็ทำงานเก็บเงินครับส่งตัวเองไปเรียนถึงเมืองจีนอ่ะถึง2 ปีอ่ะ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราในเท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นสุราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง พ่อคือแก้วตาขวัญใจ จะเธอจะทูลไว้เนื้อชีวัน พ่อเป็นดังแสงเทียน ในดวงใจนิรันดร์ และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง